เฮลโหลทุกคน เคยสงสัยกันไหมคะว่า ถ้าหมาชิวาว่าพูดได้ เขาจะพูดอะไรกับเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปแปลภาษาหมาน้อยสุดแสบตัวนี้กัน ขอบอกเลยว่า ชิวาว่าไม่ใช่หมาธรรมดานะคะ เพราะพวกเขามั่นหน้ามั่นโหนก และมีความคิดเป็นตัวของตัวเองมาก พร้อมกันไหมคะ ไปกันเลย หนึ่ง ฉันไม่ได้ตัวเล็ก ฉันคือราชา เธอคิดว่าฉันตัวเล็กแล้วจะไม่กล้าเหรอ อืม ฉันคือราชาของบ้านนี้นะ ชิวาว่าถึงจะตัวเล็ก แต่นิสัยคือตัวโตมาก พวกเขาจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งความสนใจไปจากตัวเอง โดยเฉพาะเจ้าของ ใครเคยลองอุ้มหมาตัวอื่นต่อหน้าชิวาว่า แล้วโดนสายตาพิฆาตบ้าง <laughs> ชิวาว่าเป็นหมาสายพันธุ์ที่มีความมั่นใจสูงมาก ถึงขั้นไม่รู้ว่าตัวเองตัวเล็ก เคยมีเคสที่ชิวาว่าไล่เห่าหมาตัวใหญ่กว่าสิบเท่า แล้วเจ้าของหมาตัวใหญ่ต้องเดินหนีไปแบบงงๆ สอง อาหารของฉันใครห้ามแตะ อย่ามายุ่งกับข้าวของฉันนะ แม้แต่เศษเล็กๆก็ห้าม ทุกคน ใครมีหมาชิวาว่าคงรู้ดีว่าถ้าขโมยอาหารของเขา ชีวิตเราจะไม่สงบสุขอีกต่อไป ชิวาว่ามีความหวงของสุดๆ บางตัวเนี่ยขู่เจ้าของเลยนะ พอนาทีถัดไปก็มาอ้อนเราซะงั้น ตกลงเธอรักฉันหรือไม่รักฉันกันแน่ ชิวาว่าเป็นหมาที่มีนิสัยคล้ายหมาป่า ถึงจะตัวจิ๋วแต่ก็ยังมีสัญชาตญาณของสัตว์นักล่าอยู่ เลยทำให้พวกเขาหวงอาหารและคิดว่าตัวเองเป็นจ่าฝูง สาม ทำไมมนุษย์ออกไปข้างนอกทุกวัน เธอจะไปไหนกันอีกอ่ะ อยู่กับฉันทั้งวันไม่ได้หรอ ใครมีชิวาว่าที่ติดเราบ้าง เวลาเราจะออกไปนอกบ้าน พวกเขาจะมองเราด้วยสายตาแบบ เธอกำลังจะหักหลังฉันใช่ไหม และบางตัวคือทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เราทิ้งเขาไป มีการเอาตัวไปขวางประตูบ้าง แกล้งทำหน้าสงสารบ้าง ชิวาว่าเป็นสายพันธุ์ที่ติดเจ้าของมาก และเป็นหนึ่งในหมาที่มีภาวะ separation anxiety สูงสุด นั่นหมายความว่าถ้าปล่อยให้อยู่คนเดียว เขาจะรู้สึกเครียดและร้องโวยวายสุดๆ สี่ ฉันคือหมาที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้าไม่นับลมแรง ฉันคือสุดยอดนักรบ อ้า ลมตีหน้า ชิวาว่านี่ขึ้นชื่อเรื่องขี้หนาวมาก ใครเคยเห็นชิวาว่าสั่นเป็นเจ้าเข้าเวลาอากาศเย็นบ้าง ไม่ต้องนึกถึงหิมะตกหรอกค่ะ แค่ลมพัดแรงๆ บางทีก็สั่นแล้ว เพราะชิวาว่ามีขนบางและตัวเล็ก อุณหภูมิร่างกายเลยลดลงเร็ว ทำให้ต้องการความอบอุ่นมากกว่าหมาพันธุ์อื่น นี่แหละค่ะ ทำไมชิวาว่าชอบไปซุกผ้าห่ม หรือซุกเจ้าของตลอดเวลา เห็นไหมคะทุกคน ถ้าชิวาว่าพูดได้ เขาคงเป็นหมาทั้งขี้อ้อน ขี้หวง ขี้วายวาย และมั่นหน้ามาก แต่ก็น่ารักสุดๆไปเลย ใครที่มีชิวาว่ามาแชร์กันได้นะคะว่า หมาของคุณมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆอีกบ้าง ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Chrissy Chi Club ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย